นี่ครับผมนะรถเข้าใหม่เพิ่งปรับสภาพเสร็จเลยนะกับเจ้า Toyota Fortuner 3.0 D4D คันนี้ได้รถปี 2015 หน้าแชมป์นะ รุ่นที่ใครหลายๆคนตามหาเลยนะคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะ คันนี้มาได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะ แล้วยังได้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมนะได้ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีไฟ daytime มาให้กันด้วยนะครับผมนะกระจังหน้าโครเมียมไปสวยหล่อๆเลยนะได้สเกิร์ตของเซอร์คอนนะครับผมนะสเกิร์ต หน้าหลังนะคันนี้นะ นี่นะล้อแม็กสีเทาดำสวยๆไปเลยดอกยางหนาๆนุ่มๆใช้งานได้ยาวเลยนะครับผมนะ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะครับผมนะแล้วมีเบ้ามือเปิดที่เป็นโครเมียมกันด้วยนะ บันไดซ้ายขวานะครับผมนะไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะครับผมนะ ดูภายในนะครับผมนะภายในจะเป็นลูกเล่นของสีดำแบบนี้นะพี่นะ เป็นลูกเล่นสีดำแบบนี้เบาะทรงหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะ ออกไปนะใช้งานได้ยาวไม่มีรอยฉีกขาดรอยแตกร้าวเลยนะเบาะใหม่มากๆนะครับผมนะนี่ดู ลูกเล่นของสีดำด้านในนะแล้วลายไม้ทำเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดู ห้องผู้โดยสารด้านหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะเห็นไหมว่าทรงนั้นเบาะ ทรงยังดีไม่แตกร้าวไม่ฉีกขาดเลยนะครับผมนะแล้วดูประตูนะใหม่ๆแบบนี้เลยพี่ เดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างกันนะโครงสร้างเห็นไหมว่า ไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบเลยนะครับผมนะรถสวยๆแบบนี้นะนี่ใช่ไปท่อหลอกด้านหลังนะ4 ใบเลยนี่ เดี๋ยวผมให้ดูที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ใหม่มากๆนะพี่นะใหม่มากๆนะคันนี้นะ แล้วดูนะน็อตไม่มีขยับนะพี่ น็อตไม่มีขยับนะคันนี้นะสวยจริง สวยมากนะใครหาอยู่นะคันนี้ขับ2นะพี่นะคันนี้ขับ2นี่เดี๋ยวผมพามาดู ห้องโดยสารด้านหลังฝั่งขวากันบ้างนะครับผมนะ นี่นะเบาะทรงสวยๆแบบนี้แจ่มๆแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วตรงกลางนะมีที่พักแขนมาให้กันด้วยนะตรงกลางมีที่พักแขนมาให้แบบนี้นะสะดวกสบายนะคันนี้นะและแอร์นะมี3ช่วงแถวของเบาะเลยนะครับผมนะเป็นแอร์แยกนะเย็น ทั้งห้องผู้โดยสารเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมนะ นี่กระจกไฟฟ้า4 บานคนขับเป็นออโต้นะครับผมนะคันนี้ ภายในโคตรใหม่เลยนะคันนี้นะภายในโคตรใหม่นะ นี่นะเลขไมล์100,000 กว่าโลเองเท่านั้นนะครับผมนะคันนี้ใครสนใจนะครับผมนะพวงมาลัย multi มี cruise control นะ นี่มี cruise control มาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะได้หน้าจอดี touch screen เป็นตัว navigator นะ มีกล้องมองหลังมาให้กันด้วยนะเป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับผมนะ ใหม่มากคันนี้ใหม่มากแต่ผมให้ดูห้องเครื่อง ผมให้ดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องแจ่มๆสวยๆแบบนี้ไปเลยพี่ ห้องเครื่องแจ่มๆสวยๆแบบนี้ไปเลยนะ นี่นะพี่ นี่รถสวยๆดีๆแบบนี้นะห้องเครื่องเห็นไหมว่าไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มเลยนะครับผมนะแห้งๆแบบนี้นะแล้วใหม่มากๆนะ ห้องเครื่องใหม่จัดเลยนะ นี่ดูน็อตไม่มีขยับนะพี่นะดูน็อตไม่มีขยับนะเดิมๆเดิมบางทั้งคันนะคันนี้นะ นี่ปิดทีเดียวได้เลย ใครสนใจนะคันนี้นะ 529,000 บาทนะครับผมนะกับ Toyota Fortuner 3.0 D4D 2WD คันนี้นะครับผมนะ ราคานี้ไปเลย 529,000 บาท หรือผ่อนเพียง 10,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมนะเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทเลยนะครับมาหาผมนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยครับ 0863475341 นะครับ